ผมผมว่าพี่เจียวเพียงสีเสาผมจะไม่เกม Free Fire Battleground วันนี้ผมจะไม่กันแรงกัน ไม่มีใครดูคลิปผมเลย ขอพวกเราไปเมื่อเช้า ก็ไม่มีใครดูครับเปิดกัน แตกไหม ปึ๊บอะไร มาเราจะไปอะไรไงอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ได้อีอี ตัวไหนดีเนี่ย อืมอืม อืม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  อืม อืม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  ครับแล้วเขาเก็บแล้ว เปิด ห้าบาทเพื่อ เหยียบหัวแล้วก็เปิดใช้อะไร สิบบาทจังหวัดนี้โง่ มันคงมันจะกว่าใครจะได้ตามผม ไม่มี เปิด ทั้งสิบบาทเขาก็กระโดดนี้กระโดดอุ้ย ไอวอจะเคลื่อนที่ข้างหน้าใกล้ไกล สภาพของพื้นผิวของเส้นทางแล้วก็รอกันนะ เราจะโดดปนโรงงาน ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่มีคนดูคลิปอีก เราต้องข้าง นั่นไงทุกครั้งผมจะโดดบนโรงงาน ไม่ใครเคยโดดตามผม ใช่ไหม ผมจะไม่ทำคลิปเปิดหน้า ก็เหมือนนั่นแหละ ฆ่าเขา กระโดดโน่เราก็โดดนี่เราก็ตามเขาก็ตามมาโอ้ยไม่ใช่ โอ้โอ้ว้าว เอ๊ะ อ่าคาร์บอย สวัสดีบัคดูด้วยสิ จะอยู่กับมันดีกว่านะ เออจำชื่อมันได้ บัคคาร์บอยอะไรของมัน ทำไมคาร์บอย ไม่ เราจะเตรียมตัวฆ่าเขา ปืนขอปืนชาร์จหน่อย ปืนชาร์จก็ได้นะ ปืนชาร์จหน่อย เออ โอเค อืม อืม ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อนี่ออกมาเราจะ ไม่ควรเขา ไอ้โง่ อืมสวยพี่สวย เฮ้ยคุณชาร์จด้วยสิแล้วเล่นแบบนี้มันก็จะแพ้ ใช่ทุกคน เราต้องมีปืนชาร์จบายก็เป็นปืนแล้ว ปืนสองอันเราก็จะเล่นไม่ไหวเราก็จะตายเหมือนตาก่อนที่ผมไปเล่นไป ผมทำคลิปเร็วจนไม่มีใครอยากจะดู อันนี้แล้วเก็บไว้เพื่ออะไร แล้วก็ไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเราใช้ เก็บไว้ให้ทุกอย่างนะ เราก็ใส่มา บาเกตเราก็ยิงสโคปแล้วก็ไม่ต้องใส่นะเอ้ยเดี๋ยว อยาก ดุยไอ้ กาสปอง อืมอืมอะไรเจอ ขอสองควงหน่อยเสีย สองควงมีไหม บาเรสเนี่ยเราเก่งนะทุกคน ตึ๊ดตึ๊ด นี่ไงทุกคน ผมก็ยิงโดนอยู่แล้วเราเล่น ผมเล่นบาเรสในโซฟิสไตล์เก่งแค่นั้นแหละ ปืนชาร์จอยู่นี่ ถ้าไม่มีปืนชาร์จเราก็ตาย เหมือนมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืนระยะใกล้ระยะใกล้มีแต่ระยะใกล้ ทุย ผิดผิดผิดแต่กาก็ พอเราตายอีกก็ต้องหยิบ เย็บปืนชาร์จ อันนี้ออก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  จังหวะนี้ออกหมดนะ ของฟูแล้วแค่นี้แหละ เหลือแค่สองควงถ้ามีสองควงของฟูเยอะเกิน ฆ่ามันกัน ก่อนที่เราจะไปเก็บของนะครับทุกคน เราสนแค่ได้ที่หนึ่ง น้ำมันเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราตาย ตายเพื่อเราจะได้ อันนี้อุ้ยน้ำมัน น้ำมัน ออกไปครับ เอ๊ะ เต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  เขาก็กระโดดขึ้นไป เขาคงไม่เห็นเราทุกคน เขาคงไม่เห็นเราแล้วมั้ง จริงๆนะเขาไม่เห็นเรา อือหือศพนี้ซ้ำกันเลย เกิดทุ่งหญ้ากัน นั่นไงนั่นไง ตัวก็เยอะป่ะ เราแค่เราก็ขับชนคนอื่นกันทุกคน เราก็จะได้คิว คิว เออ น้องมันตื่นแล้ว พี่ไม่ได้อยู่ใกล้ไฟ โอ้ย ให้พี่เนี่ย อุ้มน้อง พี่เปิดอุ้มโอ้ย เปิดแสงก่อน นะฮะ น้ำมันว่ะทุกคนเก็บน้ำมันก่อน แล้วก็เดินทางกันนะคน ผมต้องพูดเสียงดังหน่อย เพราะรถมันเสียงดังเกิน ไม่กลัวเรามาสิ โดนจับเอวีได้ครับเอาไง ไปดีกว่า ไปไหนก็ไปไป ทั้งหมดติดตรงนี้นี่นะ ก็หนี พี่เขียนอะไรอ่ะ เขียนอะไร
ทำความสะอาด
เอ้า ทำยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ไม่ทำ
อ๋อ เราจะขับชนคน ไปดรอปไปดรอป วันนี้ก็ขับซิ่งเกิน ไอ้บ้าเอ้ย
ออกไปกัน
โอ้ยเยอะเกิน
ถ้าเขาทำการบ้านไปทำเองอ่ะ
ว่ายิงไม่โดนว่ายิงไม่โดน ยิงไม่โดนจ้าไอ้คนโง่
ทำการบ้าน
ทำเสร็จแล้ว
ต่อหาความ
เราหนีทุกคน
เฮ้ย
เราก็จะหาที่อยู่ก่อน แล้วก็ต้องดูวงด้วยวงไปทางไหนเราก็ต้องเสียกับระเบิดฟรีหนึ่งอัน
เข้าใจไหม เข้ามา
ทุกคนเราจะลองวิ่งถอยหลังดูมันถึงสองร้อยไหม พวกเราต้องดูเลขดีๆนะ ต้องถึงสองร้อยจังหวะนี้ สองร้อยถึงสองร้อย
ใจปะ ที่บ้านเราอะง่ายมาก
อุ้ยมีชา
โอ๊ย โอ๊ยนั่นแหละ อยู่ในนั้นแหละ
ทุกคนในคลิปทุกคนคลิปยูทูบทุกคน ของคนอื่นนั่นแหละวิ่งก็จะมีถึงสองร้อย
ทำการบ้านไม่เสร็จ
นี่ถึง ถึงแค่สองเอง หลอกกันชัดๆ แล้วก็ไปกันนะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อย สงสัยในบ้านนี้มาก เราไปไหน สวัสดีจ้า มีคนอยู่ถ้าไปดีกว่าจ้า มีคนอยู่มีคนอยู่ตรงโน้น ชิบ หามันดีกว่า อุ้มน้องออกมาสิ
มันเอาออกยาก
นั่นไงมันออกมาแล้ว มาฆ่ามันกันทุกคน ไบกี้ไม่ใช่มิก เฮ้ย ทุกคนทุกคน ทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ยเชี่ย กอซีตายได้ไง ตายโกซีโอ เมื่อกี้ทุกคน เฮ้ยอยากให้ทุกคนเห็นมากเลยโอ้โห เมื่อกี้ผมทะลุเข้าไปใน มาทุกคนเราจะไปกันใหม่ แป๊บนึงเดี๋ยวผม มาทุกคนคอมเมนต์ด้วยผมจะหาในใครหนึ่งหนึ่งนี่แหละ บาทมีหนึ่งอัน ไม่มีใครขอมาผมก็ ออกกันพร้อมเดี๋ยวชวนเข้ามาก่อน เข้ามา มันมาไหม
สนุกไหมครับ
มันไม่มาว่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูบัคกันทุกคนเดี๋ยวผมตัดคลิปตอน มาทุกคนมาเมื่อกี้ผมไปเยี่ยว ไอ้บ้าเปิดไฟไว้เออเปียด แล้วก็รอนะครับ เสียงมันไม่ได้เฮ้ย พิง เวลาพี่ไปพิงชอบทำอะไรพี่เห็นเนี่ย
ไม่ พี่ลงจาก
ออกมา
มาเลย
ออกมา
มาเลย
พิงพี่บอกแม่นะถ้าพิงกี้เข้าไปอีก ออกมา เออ พี่บอกแม่
เขาบอกแม่
พี่ก็จะบอกแม่
เขาไม่ได้พูดกับบอก
พี่ก็จะบอกแม่
ไม่อยากเอาน้องออกเองเลย
มาทุกคน
เอาออกเองเลยไปเอาออกเลย
เราก็ มาดีกว่าเราก็ไปเลย มาแล้ว Easy G G easy ว่ะ ผมจะวิ่งสู้ฟัดลงไป เพราะว่ามันไม่เห็นผมผมก็จะนั่งตรงนี้ก็จะปาระเบิด ผมจะรีบเก็บปืน ไอ้ปืนง้อ เก็บปืนเสร็จผมก็จะรีบเก็บมัน เก็บเสร็จผมก็จะจะเออเออเออจำไม่ได้ ผมก็จะเข้าไปแล้วผมก็จะวางระเบิดแล้วผมก็สูบออกมา แล้วเราก็จะหนี เราก็จะหนีทุกคน เราก็จะหนีทุกคน ตาย มาแค่นี้ก็จะของแรงแล้ว เราก็จะรีบเก็บปืนทุกคน โอเคเราไม่ต้องกลัว มาทุกคน เอ๊ะ พี่เงียบเงียบพี่เล่นเกมมาทุกคนครับ เงียบ เงียบ เงียบไม่อยากเชียร์ พี่ไม่กดไลค์พี่จะกดพี่จะไม่กดไลค์ชอบพิกกี้ พี่บอกให้เงียบก็เงียบ มาทุกคนเราก็จะไปเก็บปืน แม่เหนื่อยจะกลับมาเนี่ยถึง เค เอฟ ซี ไปดิ โคตรเท่ เราก็จะเล่นไปเรื่อยแต่มันไม่อยู่ในแบบ เตะแม่เราขอโทษ ไม่ไอเตะแกชื่อเตะ แกไปรัด เย้แกชื่ออะไรบอกฉันมาฆ่ามันเลย แกใส่เสื้อฉันคืน รีบเก็บมันเพราะของฉันไม่แรงเลยโง่ ยิงมันสิยิงมันสิยิงมันยิงมันยิงมัน มาทุกคนผมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวก่อนจะไปผมขอดูไอ้นี่ก่อนว่ามันจะตายไหม เอ๊ะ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 มันคงหัวสลินหนีไปแล้วอะ เพราะเมื่อกี้มันชื่อมันเหมือน เอ็น เอ ใครวะ โอเคไม่ใช่ชื่อเพื่อนผมบ๊ายบาย